กลับเข้าสู่ช่วง Mom's Beauty คุณแม่อย่าหยุดสวยค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวของการ หลังคลอดแล้ว สิ่งที่ตามมาคือแผลนั่นเอง
อืม โอ
ไม่ว่าจะเป็นคลอดธรรมชาติ
้ อา มีแผลฝีเย็บนะ
ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นผ่าคลอดหน้าท้องก็มีแผลเช่นกัน
อืม
แต่เรามีวิธีการดูแลรักษาแผลสำหรับคุณแม่หลังคลอดมาฝากกันไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
Mom's Beauty.
การดูแลแผลหลังคลอด แผลหลังคลอดแบ่งเป็นสองชนิด ตามวิธีการคลอดคือ แผลฝีเย็บจากการคลอดธรรมชาติ และแผลผ่าตัด มาดูวิธีการดูแลกันเลยค่ะ แผลฝีเย็บ วิธีแรกให้คุณแม่นั่งแช่ในน้ำอุ่น เช้าและเย็น ครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาที วิธีที่สอง ใช้สำลีชุบน้ำอุ่นๆเช็ดแผลและซับให้แห้ง วิธีที่สาม หลังจากขับถ่ายล้างแผลให้สะอาด ห้ามเผลอฉีดน้ำแรงๆ จะทำให้แผลแยกได้ วิธีที่สี่ หมั่นเปลี่ยนผ้าอนามัยที่เปื้อนน้ำคาวปลาบ่อยๆ แผลจะหายสนิทประมาณ สามถึงหก สัปดาห์ค่ะ แผลผ่าคลอด แล้วหลังผ่าคลอดล่ะ ต้องทำยังไง ปัจจุบันคุณหมอมักจะใช้ไหมละลายในการเย็บแผล หลังคลอด สองถึงสาม วันแรก ห้ามแผลโดนน้ำ แต่ถ้าแผลภายนอกแห้งดีแล้ว ต้องระวังแผลภายใน จึงไม่ควรยกของหนัก หรือออกกำลังกายหักโหมที่มีผลกระทบต่อหน้าท้อง สำหรับรอยแผลภายนอก สามารถทาครีมบำรุงผิวต่างๆ ตามที่คุณแม่ต้องการได้ ยกเว้นการอยู่ไฟต้องหลังหนึ่งเดือนไปแล้วจึงทำได้ค่ะ ถ้ามีอาการผิดปกติ เช่น แผลบวม เจ็บมากขึ้น หรือมีเลือดออกจากช่องคลอด รีบไปพบแพทย์นะคะคุณแม่
Mom's Beauty.
นะ
เพราะว่าตอนแรกอะบอกว่าคลอดธรรมชาติจะฟื้นตัวเร็ว แต่จริงๆแล้วก็จะมีเรื่องแผลฝีเย็บ คืออยากทำตัวแข็งแรงไม่บอกใคร
อา
แต่จริงๆแล้วตุ๊กก็ระวังเหมือนกัน แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่บ้างนะไม่ใช่ว่าคลอดเสร็จลูกออกแล้ววิ่งได้เลย
อืม ใช่ มันก็ต้องทั้งแผลแบบธรรมชาติหรือว่าผ่าหน้าท้องมันก็ต้องคอยระวังแต่ว่าเห็นก็บอกว่าธรรมชาติเนี่ยมันจะหายเร็ว
ต้องดูแล ค่ะ เร็ว
หายเร็วกว่าเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อดีของการ
โอ้โฮของพี่ยาวอะ
เนาะหน้าท้องเลยก็ต้องดูแลแล้วก็ห้ามโดนน้ำต้องปิดพลาสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม แต่แนะนำให้ปฏิบัติตามที่เราแนะนำ เพราะว่าพอหายแล้วจะได้หายเลย
ใช
จะได้เลี้ยงลูกถนัด
่
ดูแลช่วงแรกๆอ่ะให้เคร่งครัดนิดนึงนะคะ
ค่ะ อานะอยู่ในกฎระเบียบที่คุณหมอบอกไว้ก็จะหายเองนะคะอะตอนนี้เราต้องพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อในช่วงของมามแชร์แต่ก่อนพักเรามีคำคมดีๆมาฝากจากไทยกร
อืม ค่ะ ค่ะ
ดอท คอม ค่ะ